สวัสดีจ้า ตุ๊ดตุ๊ดนะจ๊ะ วันนี้จะมารีวิวส้มตำแบบบ้านๆเลย นี่คือตำแบบบ้านๆเลยนะฮะตำปูปลาร้า ดูซิน่าทานไหมทุกคน แต่ตุ๊ดตุ๊ดไม่ได้รีวิวตอนทำให้ดู เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ มีขนมจีนด้วย แล้วก็ผักกับแกล้ม ก็มีผักบุ้งจีน ช่วงนี้ผักจะแพงหน่อยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ปลูกไม่ค่อยจะได้เนาะ หน้าฝนเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ภาษาภาคอีสานก็จะทำให้มันเปื่อยอะเนาะแซ่บมากเลยรสชาติคือเผ็ดนำนะฮะ ถ้าตำปูปลาร้านี่ต้องเผ็ดนำ เป็นตาแซบบอ เป็นตาแซบบอ เบิ่งดู เบิ่งดู อื้อหือ น้ำลายสอ ขนมจีนก็ขนมจีนบ้านๆเฮาเด้ ขนมจีนนะ นี่แหละ น่าอร่อยไหม โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป EP ต่อไป ตุ๊ดตุ๊ดจะรีวิวการตำให้ดูเลย วิธีตำให้ดูเลย